ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียหายหลายคนนะครับร้องเรียนว่าได้รับลิงก์ข้อความหลอกจากธนาคาร และเมื่อเข้าไปตอบรับกลับพบว่าเงินในบัญชีถูกโอนไปจนเกลี้ยงบัญชีและประกอบกับเป็นช่วงวันหยุดติดต่อกันทำให้หลายคนไม่สามารถอายัดบัญชีได้ จึงร้องเรียนขอให้ตำรวจและธนาคารเร่งติดตามมิจฉาชีพและเร่งป้องกันการแฮ็กข้อมูลจากคนร้ายให้รัดกุม ติดตามในรายงานคุณสุมนาแก้วเจริญวงศ์ครับ
เมื่อได้รับ SMS ข้อความเป็นประกาศจากธนาคารให้อัปเดตข้อมูล เมื่อลูกค้าธนาคารกดลิงก์เข้าไปดู เหมือนส่งมาจากธนาคารจริง จึงกรอกข้อมูลลงไป หลังจากนั้นมีข้อความยืนยันการอัปเดตข้อมูล ยิ่งทำให้มั่นใจว่าเป็น SMS จากธนาคาร แต่วินาทีนั้นเงินในบัญชีธนาคารได้ถูกโอนออกไปเกือบหมดบัญชีทันที ผู้เสียหายระบุว่าขณะกรอกเบอร์โทรศัพท์ลงไป มีการส่งหมายเลข OTP มาด้วย จึงยิ่งมั่นใจว่าธนาคารส่งมา แต่อีก 3 ชั่วโมงต่อมาได้รับการติดต่อจากเจ้าหน้าที่ธนาคารว่าเงินถูกโอนออกไป 1,030,000 บาทจนเกลี้ยงบัญชีทำให้เธอตกใจว่าไม่ได้เป็นผู้โอนเงินออก และผู้รับโอนก็ไม่เคยรู้จัก เหตุใดจึงโอนไปได้
ตอนนี้เรารู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัยกับเงินที่เราเอาไปฝากเอาไว้เลย เพราะปกติอะค่ะ แค่เงินอย่างแบงก์อื่นนะคะที่เคยเจอคือสมมติเราออกแค่หลักหมื่นหรือเอาแค่100,000 บาทเขาจะยกหูหาเราละ ว่าอันเนี้ยมันมียอดเท่านี้คุณได้กดเป็นคนกดหรือเปล่า
ขณะนี้จึงยังไม่ทราบว่าเงินจำนวนกว่า 1 ล้านบาท ซึ่งเป็นเงินเก็บมาตลอดชีวิตสูญหายไปทางใด
คือเงิน1 ล้านบาทอะอยู่ที่บ้านอะมันก็น่ากลัวมันควรจะไปอยู่ที่แบงก์ถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้มันคือพอมันอยู่ที่แบงก์อะ เราแค่รู้สึกว่ามันไม่มีความปลอดภัยเขาน่าจะรู้ฐานลูกค้าในการใช้เงินว่าคนคนนี้อยู่ดีๆก็มีเงินก้อนโตขนาดนี้ซึ่งยุว่ามันก็ไม่ใช่อ่ะมันคือการโอนไปด้วยซ้ำอ่ะ แล้วเขาก็น่าจะรู้ว่ามิจฉาชีพวิธีการอ่ะมันเป็นยังไงมากกว่าเราที่เป็นลูกค้าถูกไหมคะ
ในสัปดาห์ที่ผ่านมาพบมีผู้เสียหายจำนวนมาก ได้รับข้อความ SMS ให้อัปเดตข้อมูลลักษณะเดียวกัน เมื่อเข้าไปกรอกข้อมูลก็พบว่าเงินในบัญชีสูญหายไปหมด แต่มีผู้เสียหายอย่างน้อย2 คนเปิดเผยว่าหลังกรอกข้อมูลแล้ว กลับมีเงินโอนผ่านเข้ามาในบัญชี 17 ครั้งหลายแสนบาท เหมือนเป็นบัญชีกลางให้คนร้าย แต่ไม่ถึง 1 นาที เงินก็ถูกโอนออกไปหมด และโอนเงินของเจ้าของบัญชีออกไปด้วย
คือผู้ร้ายอ่ะโอนเงินจากบัญชีคนอื่นอ่ะมาไว้ในบัญชีเขาสมมติ10รายการ แล้วก็โอนออกสมมติโอนมา10รายการ500,000แล้วพอโอนออกเนี่ยเอาเงินเข้าไปได้อีก100,000คือโอนออกไป600,000ภายในเวลา1นาที
ค่ะ และโอน ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมามีผู้เสียหายจากทั่วประเทศ ถูกแฮ็กเงินในบัญชี บางคนเป็นเงินเดือนที่ต้องมาใช้จ่ายในครอบครัว เป็นเงินเก็บมาทั้งชีวิต ผู้เสียหายมีทั่วประเทศ เสียหายหลักหมื่นไปจนถึงหลักล้าน หลายคนยังไม่สามารถอายัดบัญชีได้ เนื่องจากเป็นช่วงวันหยุดยาว เพราะการอายัดบัญชีต้องมีเอกสาร 3 ฉบับจากตำรวจ คือเอกสารแจ้งความ ใบหมายเรียกพยานเอกสาร และเอกสารแจ้งจำนงให้ธนาคารอายัดบัญชี ถึงจะไปยื่นต่อธนาคารอายัดบัญชีได้
เกิดเรื่องนี้คุณอายัดบัญชีให้ปลายทางให้เราได้ไหม เขาก็บอกว่าเขาอายัดไม่ได้ เรามีชื่อนะว่าเขาโอนไปที่ไหน เขาก็บอกว่าดูไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้ จะต้องรอให้แบงก์ใหญ่ส่งเรื่องอะไรมา ซึ่งใช้เวลาประมาณ2 อาทิตย์เงินเราไปไหนหมดแล้วอะแบบ
ช้าไปใช่ไหมคะ
โจรมันเร็วอะคุณต้องเร็วกว่า คุณต้องป้องกันได้เร็วกว่าโจรน่ะ
ผู้เสียหายทุกคนจึงวิตกกังวลว่าเงินที่ถูกโอนออกไปจะยังอยู่ในประเทศ หรือโอนย้ายไปแหล่งใด สุมนาแจวเจริญวงศ์ขอสามมิติ รายงาน